เรามาดูตรงนี้
สวัสดีครับ ช่อง เพอร์พาม Family นะครับ
มาตรงนี้
เราก็จะมา unbox กล่อง LOKIKI กันนะครั
ได้ไหมคะ
บนี่เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆดูนะครับว่ามีตัวสีอะไรบ้างนะครับ
ป้ามันแกะ
ตัวเนี้ยกล่องเนี้ยปาชอบอะไรรู้ไหมครับ ตาเขาสวย ตาสวยทุกตัวเลย เดี๋ยวให้เพอร์พามดูแล้วก็เล็งไว้นะครับ ว่าอยากได้ตัวไหนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูนะเนี่ยเห็นไหมตาเขาสวยมาก
ตัวไหน
นี่ box set LOKIKI นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าด้วยนะ
คือมีสายกระเป๋าให้ด้วยเหรอโอ้
มีกระเป๋าแบบใส่ของจิ๊กจิ๊กจุกจิ๊กได้
โอ้อย่างนี้พี่เพร์ลก็ใส่เงินไปโรงเรียนได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปาให้พี่เพร์ลกับน้องพามดูนะครับ
ดูกัน
ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่ข้างๆนี่นะครับ
ตัวอยากได้ตัวแล้วตัวจ้า
ครับตัวไหนครับ ช้างอยู่นี่ ช้างอยู่นี่ เพร์ลอยากได้ตัวไหนครับ
ตัวนี้
เพร์ลได้สีม่วงเหรอ แฮปปี้ แฮปปี้ อันนี้แฮปปี้
ได้ตัวนี้
ไปอยากได้แพนด้าป้าป้าป้าเปิด seal ก่อนนะ อันนี้ยังคือยัง
นะ
seal อยู่เลยนะเดี๋ยวป้าแกะ seal ก่อน ป้าขออนุญาตแกะ seal ก่อนนะครับ เพร์ลระวังครับ
ตัวตัวแกะได้ไหม
กล่องสวยนะ คือสีกล่องอ่ะสวยมากเขาเรียกว่าสีอะไรอะลูกอ่ะเออใช่
พี่ก่อนมันเป็นสีน้ำ มันเหมือนสี
สีพาสเทลไหม
ใช่เหมือนสีน้ำระบายใช่ไหม
น้ำ ใช่
ป้าชอบสีกล่อง เนี่ยมันวิ้งวิ้งอ่ะ ตรงนี้มันวิ้งวิ้งด้วย
เหมือนกัน
โอเค
ป๊าป๊าตัวสีเขียวมันเป็นแบบนี้เหรอ
ตัว secret เราไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวที่ไม่ได้อยู่ในเนี้ย คือบล็อกนี้มีหกตัวเหมือนกัน
อ๋อถ้าเราสุ่มการ์ดอะ
อ่า
ถ้าเราไม่เห็นว่า
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นอีกค่ายหนึ่งใช่ไหมเออ
ใช่
ค่ายอะไรถามแม่นะ ค่ายอะไร
แม่ใครเลย
ค่ายอาสยามหรือเปล่า
อาสยามเหรออาสยามเลยเหรอ
ค่าย บัวขาวบัญชาเมฆ ค่ายนักมวย
<laughs> โอ
เฮ้ยกล่อง้สวยอ่ะกล่องสวยกล่องสวยเดี๋ยวก่อนนะ
ป๊าป๊า อุ้ยป๊าขอถุงป๊าป๊าขอถุง
ให้เพื่อนๆดูกล่องก่อนว่ากล่องสวยจริง กล่องสวยจริง
เอ้า กล่องนี้อ่ะ
เออ เอ๊ะทำไมกล่องนี้แปลกๆ
เอ๊ะ
ทำไมกล่องนี้มันแปลกๆ เอ๊ะ เอ๊ะ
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 เออ กล่องสวยแล้วก็แบบว่าทำเงินเงินวิงวิงด้วย โอเค
ใช่แกะ
ใครเลือกก่อน
เดี๋ยว
อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอเค พามชนะพี่เพร์ลอีกแล้ว
อันนี้
โอเค
อ้า
พี่เพร์ลเอากล่องไหนครับ กล่องใหญ่อะ
คนอยากไปด้วยเลย
โอเค อ่ะ พี่เพร์ลถือไว้นะครับ
ไหนพี่พามหันมาให้แม่ดูสิครับมาให้ดูดิซิว่ามีตัวไหนบ้าง
อ่า นี่นะครับ อืม
ให้เพื่อนๆดูชัดๆหน่อย
ก็อยากได้ตัวช้า
อ่า
อ๋อ พี่พามอยากได้ตัวช้างตั้งแต่เบบี้ทีแล้ว
พี่เพร์ลอยากได้สีพี่เพร์ลอยากได้ตัวข้างหน้ากล่องเลย
หรือว่า
มันมีคาปิบาร่าด้วยหรือเปล่าเพื่อนตัวสีน้ำตาลอะเออดิบาร่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่คาปิบาร่ามันเป็นน้องเจ๊
เหรอ
น้องแก่เฉยๆเหรอ
อันนี้อะไรกบเหรอลูก สีเขียวนี่ก็จะเป็นกบนะ
ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นแบบว่าเจลแถว
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ
ไม่ใช่นี้หน่อย
ครับ
แกะปูออกมาเลยได้ไหม ป๊าแกะการ์ดออกมาเลยเหรอ
น้องพามใจเย็นนะครับ
แกะการ์ดออกมาเลยได้ไหมอ่ะ แม่แม่ตรงนี้อ่านว่าอะไร
ภาษาอะไรลูก
หกดีไซน์บวกหนึ่ง Hidden Edition
แปลภาษาไทย
แปลว่ามีหกแบบแล้วก็มีหนึ่งแบบที่ซ่อนอยู่ ก็คือตัว Secret นั่นแหละลูก
อ๋อเขาจะไม่เปิดเผยไม่เหมือนยูนิคอร์นมากกว่ายูนิคอร์นมีปีกเล็กๆ ป๊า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 คะลาบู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  ลาบูระหว่างทางร้องเพลง
อันนี้ไม่ใช่ลาบูบู
ไม่ใช่ระหว่างทางร้องเพลงลาบูบู
อ๋อ
ลาบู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 
ลาบูลาบูลาลาบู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 
ลาบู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  ลาบูบูลา ลาบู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 บู
อ่ะ ยกที่หนึ่งเป้งนะครับเฮ้ย พี่เพอพี่เพอได้ตัวที่พี่เพอชอบพอดีเลยของพามได้อะไรอ่ะให้เพื่อนๆดูการ์ดก่อนให้เพื่อนๆดูการ์ดก่อนนะครับโอเค
ตรงนี้ กะใหญ่มากแต่ว่า
พี่เพอเพื่อนดูการ์ดด้วยครับ
อ๋อ
กะใหญ่มาก
พี่เพร์ลได้ตัวไหน
อ่า
ตัวหน้ากล่องเหรอ
ตัวหน้ากล่องเลยพี่เพอตัวหน้ากล่องเลยยกที่สองนะครับยังยิงยาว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 ยังยิงยุบอ้าวพี่เพอ
ยกที่สอง หายใจ
เอาไหนครับโอเคพาด้วยหน่อยครับ
กลางเลยเอากลาง
อันนี้นะครับพาอันนี้นะครับโอเคถือนะครับ
ของของแม่ตัวสีเขียว ก็ไม่เอาตัวสีเขียว
อ่า เดี๋ยวป้าเอานี้ลงก่อนนะครับเอาครับอ่ะ
ก็ไม่เอาตัวสีเขียว
คู่ที่สองมาแล้วครับอ้าว
มวยคู่จะสอง
อ้าวหนึ่งสองสามเป้ง ยกที่สองพี่เพิร์พี่น้องพามอะไร
แพนด้า
อ้าวแพนด้าอ้าวสีชมพูให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
เอาเป็นแพนด้ามาก่อนอันนี้นะ
นี่ของพี่เพอ
อันนี้น้องพลอยยกให้ป๊าป๊า
อ่าใช่เพราะว่าป้าชอบตัวนี้ป้าชอบตัวนี้ใช่ไหมครับพี่เพอ
ปลาชอบแพนด้า
อันนี้พลอยยกให้ป๊าป๊าเลย
อ่า
แม่มาได้นี้ด้วย
แพนด้า
คร
ครับของพามขอังพามอะไรครับของพามอะไรครับ
บ
เพอมันเหมือนลิงลูก
ป่ะ ไม่ใช่มันเหมือนดอกบัวมาก
เหรอครับโอเค
มันเหมือนดอกบัวมากกว่า
ป๊าป๊ามาได้นี้ด้วย
ครับครับ
ก็ดีเลย
โชคดีเลยโอเค
ยกที่สาม
คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายอ่ะแล้วก็หลับตาหลับตาหลับตาปุ๊บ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 อ้าวยังยิงยาวยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้าวพี่เพอชนะอีกแล้วพี่เพอเอาไหนพี่เพอไหน
กูจะตายกูจะตาย เป่านี้
อ่าโอเคอันนี้นะ
เป่านี้
อ่าสลับกันครับ
ทำไมพี่เฟิร์นชนะตลอดอ่ะ ก็นะก็พามเลือกกระดาษอ่ะ
<laughs> รอบ รอบ รอบแรกพามชนะตลอดอย่างเงี้ยรอบรอบรอบที่เปิดรอบที่แล้วใช่ไหมรอบที่แล้วพามชนะตลอดรอบนี้พี่เพอก็สลับกันบ้าง
ตัวสี
คู่สุดท้ายมาถึงแล้วครับคู่สุดท้ายมาถึงแล้วนะครับ
ขอแม่ตัวสีเค
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายยกสุดท้ายยกสุดท้ายอ้าวหนึ่งสองสามเป้งอ้าว
ตัวสุดท้าย ว้ากันหนึ่งตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ ของพามสีอะไรอ่ะ
เอานี้แม่
ของพามสีอะไรอ่ะ
ของพามสีน้ำตาล
อันนี้
น้ำตาลเหรอ อ๋อมันสีน้ำตาลของพี่เพร์ลล่ะของพี่เพร์ลคือช้าง
ป๊าป๊าการมันอยู่ตัวเนี้ย ให้น้องตัวเนี้ยเลย
อ่าโอเค นี่ของพี่เพร์ลนะของพี่เพร์ล
ไหนเป็นช้
อันนี้ยกให้น้องไป
ช้าง
าง
เลยอันนี้ยกให้น้องการมันอยู่ตัวนี้
โอเค ของพาม ครับพามโชว์การ์ดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ไหนครับเพื่อนๆไม่เห็นการ์ดเลยครับ น
นี่นะคร
ป๊าป๊า
ี่
ับป๊าป๊ามันตัวนี้เลย
แต่ว่าเปิดมาปุ๊บเจอการ์ดเลยป๊าป๊า
นี่ ของพามนะ
ป๊าป๊าเปิดมาปุ๊บอันนี้หงายเข้ามาตรงนี้เลย
ครับ โอเคนี่นะครับอ่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าครับ
ครับผม
แต่ว่าการ์ดมันอยู่ตัวนี้เลย
ครับผมจะเอกการ์ดเลยใช่ไหมครับโอเคเช็คตัวเลยไหมครับ
ไม่ตัวเลย
เนี่ยป้าเช็คให้พี่เพร์ลก่อนคือซองใหญ่มาก อ่ะพี่เพอช้าง
ไอ
อุ้ยตาแบ๊วอ่ะตาเหมือนลูกแก้วเลยพี่เพอ
ตัวใหญ่
ไหนพี่เพอให้ดูหน่อย
พี่เพอให้ให้เพื่อนๆดูตาหน่อย
ตัวใหญ่แล้ว
ตาเหมือนลูกแก้วเลย
โอ้น่า
เหมือนมีผมอ่ะ
ใช่
รักมาก
เฮ้ยสิบ
ใช่มันเป็นเหมือนกระเป๋าไหมครับเนี่ย
สิบ
นี่นี่เห็นไหม
สิบ
ใส่เหมือนใส่ของได้อ่ะ
เอาไปโรงเรียนได้ไหม
นี่
เอาไปใส่กระเป๋าโรงเรียนได้ไหม
ใช่
เอาไปใส่กระเป๋าโรงเรียนอันนี้นะคะให้น้อง
เห็นไหม โอเคแต่ว่าคือตาชอบแววตามากอ่ะคือ ตาสวยเหมือนหัวใจนิดนึงอ่ะข้างในอ่ะเป็นหัวใจนิดนึงข้างใน อ่าเป็นกระเป๋าด้วยนี่นะครับตัวที่เพอ
น้องมีผม ป๊า ป๊าป๊า
จัดมาบอกคำนะครับอันนี้กล่องนี้นะครับ โอ้โหอุ้ยพามตาคนละสี เห็นไหม
ขอดูได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
น้องมีผมขาว
ใช่ใช่
ทิพ
ตาคนละสี
อันนี้มันคือตัวอะไรนะสรุปมันคือชื่อ
ป๊าป๊ามีทิพ
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
ป๊ามีทิพ
อันนี้คือตัวอะไรครับ
ตาน้อง น้องเหมือนมนุษย์มาก
ภาษามีภาษาบอกไหม
ป๊าป๊ามีทิพ
อัลปาก้า
เอาปากอัปปาก้าอัปปาก้าเหรอ
อะ มัน
มันคือตัวอัลปาก้า
เหมือนอันปังก้าเลยอ่ะ
มีหาง
เหมือนอันปากก้าอ๋ออันปากก้าป๊าทิพ
มีหาง ใช่ แล้วก็มี มีกระเป๋าเหมือนกัน
ทิพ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 ป๊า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 
ครับ
น้องผม
รู้แล้วน้องเหมือนมนุษย์มาก
ผม
อ่าใช่
ผม ผมน้องเหมือนมนุษย์
อ่ะ
ผม
มาก
แต่ว่าป้าชอบสีตาเหมือนกันนะเพราะจะเป็นสีคนละสีจริงๆด้วยเนี่ยคนละสีจริงๆด้วยโอเคนะครับโอเคอันนี้
เดิมเดิมเดิม
อันนี้แพนด้าเรามาเช็คแพนด้ากัน
แพนด้า อาบ้า อาบ้าอาบ้า
ใช่
เดี๋ยว
อุ้ยตาสวยตาสวยอีกแล้วเฮ้ยใส่หมวกซานตาคลอสใส่หมวกซานต้า
ขอดูได้ไหม ตาน้องสีเขียวคิ้วนะคิ้วน้องก็สีเขียว
อืม ไม่แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยคำว่าแพนด้าคือเนี่ยเขาจะไว้ตรงนี้เขาจะไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
แพนด้า เอาตรงนี้ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
อ๋อมันเหมือนที่ปิดตานอนอ่ะ
ใช่อ๋อเหมือนที่ปิดตานอนเหรอนี่
อืม
นี่ นี่ แพนด้า
แพนด้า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 ดาแพนอาลาบูบูกับเพลงแพนด้ามารวมกัน
โอเค เอ่อจะเป็นตัวลิงใช่ไหมครับ
ดูดิ
อ่า monkey ตัวนี้เป็นตัว monkey นะครับเรามาเช็คตัว
น้องเหมือน
monkey กันนะครับ
น้อง
ลิงร้องไงคะปาล์ม
monkey
น้องเหมือนเป็นผู้หญิงเลยอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้น
นี่เป็น
คิงคองหรือเปล่า
ก๊อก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 
อ่า
<laughs> ลิงร้องไง
จ๊ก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 
อืม
โอ้ยสีสวยสีสวยครับสีสวยครับ
ตาน้องเป็นสีเขียว
โอ้ยตา
ตาน้องมี
ตาสวยอีกแล้ว ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ครับ
ใช่เหรอ
ตั้งอย่างนี้เหรออย่างนี้อย่างนี้
บ้าไป ขอจับขอดูตาหน่อยเฮ้ย
ป๊าไปเจอตูด
อืมดูใกล้ๆก่อนนะครับดูตานะครับ
บ้าเจอตูด บ้าไปเจอตูดดิ
เออ
ตูด
พามบอกว่าข้างหลังเป็นตูดนี่ตูด
ตาน้องเหมือนแมวเลยอ่ะ
ใช่ตาเป็นรูปดาวเนาะตาเป็นรูปดาวนะครับอันนี้ก็จะเป็น monkey นะครับ monkey
ก็ดูเลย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 
ครับ
ตา
ขนนุ่มไหมครับขนนุ่มไหมนี่เลย
เหลือตูดสุดท้ายแล้ว
ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายครับ
เป็นตัวสีตัวหน้ากล่องที่น้องเพยหวังไว้เลยชอบไว้เลยนะครับเป็นหน้ากล่องเลย โอเคเรามาดูกันนะครับตัวมา
น้อง น้องจะน่ารักกับคนอื่นไหมอ่ะน้องมีหัวใจติดอยู่ที่ตาตรงนี้ด้วย
เป็นสีขาวม่วงใช่ไหมครับ
น้องชื่ออะไรนะให้แม่ดูหน่อยสิ
พี่แรบบิท
แต่บ้าขอดูหน่อยขอดูตาหน่อยได้ไหม
ใช่ อุ้ยน่ารักน่ารักอ่ะให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
พี่สาวสวย น้องสวยคือน้องมีอันนี้ด้วยนะ น้องมีอันนี้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะหูเหรอ
เนี่ย
มันคือหูอ๋อ
มันไม่มีอ๋อ
หันให้เพื่อนๆดูหน่อย
แบบว่าโบเหรอ
นี่มันเป็นอย่างนี้นี่
อื
อ๋อ ของจริงมันจะเป็นสีชมพูแต่อันนี้มันจะเป็นสีม่วง
ม
อืม
น้องมีตูดสีม่วง น้องมีตูดหัวใจ
ไม่ ตูดเขาเป็นตูดหัวใจ ให้เพื่อนดู
นี่คืออะไร
ตูดหัวใจ
โอ้
นะ
ตาเนี่ย ในดวงตาเป็นหัวใจด้วย
อือหือ
ตูดก็หัวใจ ดวงตาก็หัวใจ
น้องน่ารักมาก
น้องมีปีก
น่ารัก น่ารัก
น้องมีปีก
มีปีกหลังด้วย
ปีวิว
สีสีหูสีพาสเทล สีสี rainbow นิดนึงนะครับ แบบนี้เลย
ปลโลวา ปลโลวา
Happy Rabbit ได้ไหมครับนี่
มาปลโลวาหน่อย
อื
ครับ
Happy
ม
อืม
happy happy ก็คือแบบว่า
โอเค
ฉันดีใจ
อ่านี่นะครับ
ถูกต้อง happy แปลว่าฉันดีใจ ฉันมีความสุขใช่ไหม happy happy ไหมล่ะ เรา happy ไหม
Happy
อันสุดท้าย
เช็คตัวอีกหนึ่งตัวนะครับ
อันสุดท้ายคือ crocodile
ก็ได้
crocodile แปลว่าจระเข้
จระเข้ใช่ไหมครับจระเข้
ก็ได้ก็ได้
ใช
อะไรโกฟาเมตูก็ได้
่ ครับจระเข้เขาก็ได้นะครับมา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอ้
ก็ได้ก็ได้
มาแล้วโอ้โห
ก็ได้ ก็ได้
ดวงตาทุกตัวจริงๆ ทุกตัวชอบดวงตา ทุกทุกตัวที่แกะมาปาชอบดวงตามาก
ป๊าป๊าที่เหลือห้ามเอาน้องลงพื้นเลยนะ
ครอบครัวได้ครับ อืม
อาป๊าที่เหลือนี่ห้ามเอาน้องลงพื้
ครับผม
กลายร่างเป็นสีนี้ได้ไหมอ่ะ
น
เออ
กลายร่างเป็นสีนี้
ใช่
ห้ามให้น้อง
ได้ไหมอ่ะลงพื้นเลยนะ
มีมีกระเป๋าเหมือนกันครับโอ้ย
อาป๊า
ข้างหลังพิเศษก็คืออย่างนี้นะอย่างนี้
อ๋อ
เนี่ย
crocodile มีพิเศษนิดนึง
คือ ใส่ใส่อะไรได้ด้วยนะ ใส่เหรียญได้นะ
ใช่ คือนอกจาก
เหรียญเนาะ
ใส่ใส่โทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
ใส่นอกจากมีซิปข้างในแล้วข้างหลังก็ใส่ได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกตัวที่ที่แกะมาบล็อกเนี้ยโลกิกิเนี่ย
ป๊าขอดูตาหน่อย อู้ ตาสวย
ป๊าป๊าชอบตามากใช่ไหมครับ ตาทุกกล่องอ่ะสวยมากใช่
ตาพาเทล
คือดวงตาเขาแบบ
ตามันผสมสีกันอ่ะ
เขาประกายเขาทำให้มันแบบประกายประกายทุกตัวเลยนะ คือป๊าชอบมาก
ใช่มันเป็นตาแก้ว
อืม มันเหมือนเขาใส่ลูกแก้วไว้ในตาเลยอ่ะ คือแบบมันมีมีหัวใจมีวิ้งวิ้งมีอะไรอย่างเงี้ยป๊าชอบดวงตามาก
แต่อย่างเดียวคือห้ามให้น้องลงพื้นห้ามให้น้องไปสกปรก
อ๋อใช่ใช่ โอ
คือน้องน่ารักห้ามไอ้น้องลงพื้น
้ crocodile
กูก็ได้งาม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 
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มา unbox นะครับ LOKIKI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะครับ
เอาวะ
สิ่งที่ป๊าป๊าชอบคืออะไรครับ
ตาสวย
ตาครับแล้วเพร์ลชอบตาไหมชอบตาทุกตัวเลยใช่ไหม
ชอบตาที่น้องพาเลือกไว้อ่ะ
เออแล้วแล้วพามชอบตาของบล็อกนี้ชอบใช่ไหมครับ
ชอบตา
แล้วก็ขนนุ่มใช่ไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับผมสำหรับครับเพื่อนๆที่แบบว่าชอบตัวไหนนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับขึ้นมาเลยนะครับว่าชอบตัวไหนสีไหนชอบตาแบบไหนนะครับคอมเมนต์กันขึ้นมานะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเรานะครับ unbox ตัวไหนอีกนะครับ unbox เซตไหนอีกนะครับ
ใช่ครับ
ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับฝากกดติดตามช่องเพอร์พามแฟมิลี่นะครับ
ใช่ บ๊ายบายครับพี่ ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย